Breaking news by Kookie.
Breaking News วันนี้ ขอพามาดูอีกมุมหนึ่งของกองทัพอากาศไทยค่ะ มีรายงานยืนยันว่า กองทัพอากาศไทยใช้อากาศยานหลายแบบร่วมกัน ทั้ง T ห้าสิบ ที เอช อินทรีทอง F สิบหก และ Gripen ในการปฏิบัติการตามแผนความมั่นคงที่กำหนดไว้ แต่ขอบอกเลยว่างานนี้ กองทัพอากาศไทยเรา ทั้งฉลาด ทั้งบูรณาการเก่งมากค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้นะคะ เหมือนการทำอาหารหนึ่งจาน อเมริกาคือ สเต็กเนื้อเกรด A แข็งแรง ดุดัน สวีเดนคือ meatball ซอสเกรวี่ นุ่ม ละมุน แม่นยำ เกาหลีใต้คือ กิมจิรสแซ่บ คล่องตัว ทันสมัย ปกติของดีสามอย่างนี้มักอยู่คนละจาน แต่กองทัพอากาศไทยสามารถเอามาจัดใส่จานเดียวกันได้อย่างกลมกล่อม แปลว่า ระบบการฝึกและการทำงานร่วมกันต้องลงตัวมากจริงๆค่ะ นี่จึงเป็นอีกเหตุผลที่หลายประเทศทั่วโลก จับตาศักยภาพของกองทัพอากาศไทยอย่างใกล้ชิด เรื่องนี้ยังมีให้ติดตามกันต่อแน่นอนค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า Breaking News by Kookie สวัสดีค่ะ